สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับ กับผมขวัญชัยซาวด์นะครับ วันนี้ก็ตามหัวข้อคลิปนะครับ วันนี้จะมาแนะนำให้ พี่น้องและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้ใช้นะครับ คอมเพรสเซอร์นะครับ นำไปใช้แบบอยากอย่างถูกต้องและถูกวิธีนะครับ ว่า หัวใจหลักที่ ไม่ว่าจะเป็น ซาวด์เอนจิเนียร์นะครับ ที่เขาทำงานกันนะครับ ว่าเขาปรับกันยังไงนะครับเขาเทคนิคเขาทำเขาทำกันยังไงนะครับ ทีนี้ ตรงด้านหลัง ของผมนะครับ ตรงนี้เป็น เป็น Behringer เอ็กซ์ สามสิบสอง นะครับ โปรดิวเซอร์นะครับโปรดิวเซอร์เดี๋ยวผมจะให้ดู ตัวจริงของเขานะครับที่ผมใช้มานะครับ ผมก็ใช้มานานอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น เอ็กซ์ สามสิบสอง Producer ตัวเต็มนะครับ ผมให้ดูแค่ครึ่งท่อนของเขานะครับ เพราะว่า ถ้ามันซูม กว้างเยอะไปนะครับ มันจะ สาย คือสาย ที่ผมเสียบนะครับ ทำคลิปนี้มันจะไม่ถึงครับ มันจะไม่ถึงสายมันสั้นนะครับ ให้ดูแค่ครึ่งท่อนนะครับ ตรง หน้าคอนโซลของเขานะครับ ผมจะทำการเขาเรียกว่าปรับเป็นแบบ manual ทั้งหมดนะครับ ลด ค่าต่างๆลงทั้งหมดนะครับ เหมือนตรงนี้นะครับเนี่ยเหมือนตรงด้านหลังผมเนี่ย ผมจะลดลงทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ให้เหลือสัก สักค่าเลยนะครับ แต่ว่าค่าตรงที่สีน้ำเงินสีฟ้าที่ท่านเห็นนะครับ ค่าตรงนั้นไม่ต้องปรับนะครับ ไม่ต้องปรับก็ได้นะครับ เป็นค่า เดี๋ยวผมจะทำคลิปหนึ่งให้นะครับนะมาสนใจตรงคำว่าคอมเพรสเซอร์ที่เราจะปรับมันก่อนนะครับ ว่าทำกันยังไงนะครับอ่า ทีนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะ ผมจะ เอานำเสียงนะครับนำเสียงเข้ามานะครับนำเสียงเข้ามา แล้วก็ ก่อนที่นำเสียงเข้ามาแนะนำให้ก่อนนะครับ threshold ตัวนี้นะครับ ปรับเท่าไหร่ อันนี้ผมบอกไม่ได้นะครับ เราต้องดูเสียงนะครับ เสียงเข้ามาตรงตรงตรง channel ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ที่ผมชี้อยู่ตรงด้านหลังผมนะครับ คำว่า in กับ out เนี่ย ดูตามเมาส์ผมก็ได้ครับ in กับเมาส์เนี่ย in กับ out นะครับโทษที in ก็คือเสียงเข้ามานะครับ เสียงเข้ามาเท่าไหร่นะครับ สมมุติวิ่งขึ้นมาเนี่ยลบ อยู่ราวๆลบยี่สิบนะครับ ก็ประมาณลบสิบแปดนะฮะ แล้วก็ out นี่ก็ เขามาเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าเสียงมาปุ๊บนะครับ มามาอีกเพลงหนึ่งเนี่ยมันพลิกขึ้นเนี่ย เนี่ยเรามาใช้คอมเพรสเซอร์ในการกำหนดไม่ให้เขาเกินนะครับ ถ้าเขาเกินขึ้นไปเนี่ยมันจะขึ้นถึง peak ถึงสีแดงขึ้นไปก็ใช้ไม่ได้นะครับ ถามว่าเสียงก็มันใสไหมมันก็ใสอยู่ครับ แต่ถ้าขึ้นมากก็แตกครับ พอแตกยังไม่พอแล้วจะไปทำให้แอมทำให้ ลำโพงของท่านขาดได้นะครับทำให้เสียนะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับปรุงแต่งอะไรพวกนั้นก็จะ เขาเรียกว่าสัญญาณมัน peak เกินนะครับ มันใช้ไม่ได้นะครับ มันใช้ไม่ได้ สมัยก่อนผมก็ผ่านประสบการณ์จุดนี้มาเหมือนกันนะครับ ก็หมดเงินไปก็ไม่น้อยนะครับ เพราะไม่ไม่มีประสบการณ์นะครับ สมัยก่อนไม่มีประสบการณ์ไม่รู้นะครับ ว่าเขาทำยังไงครับ จนได้มาเจอกับตัวเองนะครับ ถึงรู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับในการทำนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนที่ เข้ามารับชมใหม่นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้นะครับ ผมมีความรู้หรือ ชุดกลองหรือปลั๊กอินอะไรต่างๆนะครับ รวมถึง sound font ที่ผมทำผมจะแจกให้ฟรีนะครับ แล้วก็ชุดกลองนะครับ ผมเน้นย้ำให้นะครับ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับ ผมแจกให้พี่น้องและก็ เอฟ ซี ทุกท่านไปใช้กันแบบฟรีๆเลยนะครับอ่า ทีนี้ เข้ามาต่อตรงนี้นะครับ ratio คืออะไรนะครับ ratio คืออัตราส่วนนะครับ เวลาเราเสียงมาเนี่ยเราเราตั้งเราตั้งอ่า เราตั้ง threshold นะครับ threshold เราตั้งไว้เสร็จนะครับ แต่ ratio นี่เราจะให้เขาหักเท่าไหร่นะครับ หักในที่นี้คืออะไร เวลาเสียงวิ่งมาเขาจะตัดเสียงลงนะครับเขาจะตัดเสียงลง สมมุติเสียงของท่านวิ่งมา อ่า หก ดี บี นะครับ ท่านตั้ง ratio ไว้นะครับ ตั้ง ratio ไว้สักประมาณสักสี่หรือห้านะครับ เขาจะตัดหางเสียงตรงนั้นไปนะครับ ตัดตัดเสียงตรงนั้นไป นะครับ แล้วเสียงท่านจะหายนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ท่าน ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียงท่านจะเห็นเองนะครับ เสียงจะหายแล้วเสียง drop ลงมา แล้วไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวเรามีวิธีการในการชดเชยเสียงขึ้นไปนะครับ แล้วก็ mix คืออะไร mix คือตัวนี้เป็นเป็นตัวอ่า มันเป็นค่าที่ว่าเขาเรียกว่า สัมพันธ์นะครับ ในการปรับดนตรงดนตรีอะไรพวกนี้นะครับ แต่มือใหม่ๆผมแนะนำไม่ต้องยุ่งกับเขานะครับ ตรงนี้ไม่ต้องยุ่งกับเขา แต่ถ้าท่านทำเป็นท่าน มีวิชาแก่กล้าพอนะครับ ท่านก็มาปรับตรงนี้ได้จะเอาเท่าไหร่ก็จัดไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ปกติ ที่ผมทำนะครับ เสียงทั่วไปอะไรพวกนี้ผมก็จะขึ้นร้อยขึ้นร้อยไว้แบบนี้นะครับ ตรงนี้ลดมาก่อนนะลดมาก่อนนะครับ แนะนำให้เป็นช็อตจอดก่อนนะครับ แนะนำช็อตช็อตก่อนเดี๋ยวผมจะนำเสียงเข้ามานะครับนำเสียงจริงนะครับ แล้วผมจะ ไม่พูดนะครับ ผมจะไม่พูดเพราะว่า มันจะไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ เวลาผมเอาเสียงเข้ามาเสียงเขาจะดังนะครับ แล้วพี่น้อง เอฟ ซี จะไม่ได้ยินเสียงผม gain นี่คืออะไร gain เราไว้ชดเชยครับ เวลาเสียงมันหักลงมาเนี่ย เราหักเรากดเสียงลงมาเนี่ย แล้วก็เสียงสัญญาณเข้ามันสูงนะครับ แต่เสียงสัญญาณออกไปเนี่ย มันมันไม่สูงนะครับ มันดังไฟนะครับ มันไม่แรง เราจะใช้ gain ในการชดเชยให้มันเสมอกันนะครับ ให้ไม่ peak นะครับ Attack คืออะไรครับ Attack นี่ เวลา ถ้าเรา ไม่กดเลยนี่ไม่กด Attack นะครับเหมือนกีตาร์เหมือนกลองเวลาตีตี snare นี่ก็จะไม่ค่อยมีแรงนะครับดีดกีตาร์ก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงในการสายดีดครับไม่ได้ยินเสียงเขาเรียกว่าเสียงคมของเขานะครับไม่ได้ยินเสียงนะครับความนิ่มนวลก็ไม่มีนะครับ เราถึงต้องใช้ Attack นะครับในการ กดนะครับเพื่อให้เขาเสียงเขาหนาขึ้นนะครับ ถ้าเราปรับดีนะครับเสียงดนตรีเราจะหนาขึ้นเลยนะครับ โฮคืออะไร โฮตัวนี้เราอยากเขาค้างเท่าไหร่ ยิ่งดนตรีถ้าเหมือนดนตรีร็อกอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนดนตรีแบบเร็วๆอะไรประมาณนี้เนี่ย เวลาถ้าเราไม่ใส่โฮนะครับมันจะหายไปฟุบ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 แบบนี้นะครับแต่ถ้าเราใส่โฮให้มันพอดีนะมันจะ smooth นะครับมันจะเล่น smooth มากนะครับ release คืออะไร release ก็ประมาณเติมหางเสียงให้เขานะครับ เวลาสมมุติว่านักดนตรีเนี่ยอาจารย์นักดนตรีเนี่ยเขาเล่นกีตาร์นะครับ หรือเขาเป่าแซกเป่าแซกเป่าแคนนะครับเป่าแซกเวลาเป่าแซกเป่าแคนเป่าทรัมเป็ตอะไรประมาณนี้นะครับเป่าทรัมเป็ต เวลาเป่าไปเนี่ยแพ้แพ้ แท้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  แท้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 ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ แต่ถ้าท่านไม่ใส่หางเสียงครับมันจะเป่าแบบนี้ครับ แท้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  แท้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 แค่นี้นะครับ มันจะไม่มีไม่มี dynamic ของเสียงนะครับเสียงไม่เป็นธรรมชาตินะครับเสียงจะห้วนๆนะครับประมาณนั้นนะครับเราพูดภาษาบ้านๆเนี่ยเสียงจะห้วนนะครับ ทีนี้ผมจะนำเสียงเข้ามานะครับแล้วผมจะปรับ ปรับให้ดูแล้วผมจะหยุดเพลงไว้แล้วผมจะมาแนะนำให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูอีกรอบว่าตัวนี้ปรับเท่าไหร่ตัวนี้ปรับเท่าไหร่นะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาต สวมหูฟัง นะครับสวมหูฟังดูนะครับ แล้วผมจะนำเสียงเข้ามานะครับนำเสียงเข้ามาให้สังเกตตรงที่สัญญาณ in กับสัญญาณ out นะครับเวลาผมปรับนะครับ แล้วก็ผมจะชดเชยเกณฑ์จะให้เขาตรงเป๊ะนะครับให้เขาไม่พลิกนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเสียงขึ้นมานะครับ แล้วผมจะให้พอพอผมปรับเสร็จแล้วผมจะให้ดูตรงมิกเซอร์นะครับตรงมิกเซอร์ด้วยนะครับว่าตรงไหมที่เราปรับใน ในคอมเรานะครับทีนี้ผมปล่อยเสียงเข้ามานะครับผมจะหยุดพูดนะครับ
ขอเสียงตบมือค่อยๆต้อนรับสิริพรศรีประเสริฐ
บ่เคยลืมหมากกะถิน ทั้งกินสะตอพักใหญ่ ยามกินหมากสะตอเทื่อใด ก็คิดใส่หมากกะถิน บ้านเฮา สบายดี ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากลามาเกือบสองปี
อ่านะครับทีนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยว ผมขอ เบาเสียงแป๊บหนึ่ง เราทำกันยังไงนะครับ เมื่อกี้พี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมฮะเห็นตรงที่ผมผมปรับอ่าตรงที่ ตรงที่ threshold กับ ratio นะครับ threshold เนี่ยเวลาเราขึ้น ratio นะครับสี่ต่อสี่ต่อศูนย์เนี่ย ขึ้นประมาณสี่ต่อศูนย์เนี่ยเขาจะหักลงมานะครับหักลงมาสี่ ดี บี เสียงนะครับ แล้ว threshold เนี่ยถามว่าเราจะเอาค่าตรงนี้เป็นสามห้า สามหกไง เนี่ยผมตอบให้ไม่ได้นะครับอยู่ที่เสียงนะครับอยู่ที่เสียง เสียงเข้ามาตรงไหนเนี่ยเสียงมาแบบนี้เนี่ยเมื่อกี้มาอยู่ที่ลบยี่สิบนะครับเกือบลบสิบแปดนะครับ แล้วเวลาผมกดเมื่อกี้พี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมฮะเสียงเขาจะ drop ลงมานะครับคือเวลา เรากดนะครับเขาก็จะ drop ลงมา drop เพราะเพราะเพราะตัวไหนนะครับ drop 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 เพราะ ratio นะครับตัวทีนะครับ drop เพราะ ratio นี่แหละ ratio เราตั้งให้เขากดเสียงลงมาเท่าไหร่นะครับแต่ threshold เนี่ยเราจะให้เขามีหน้าที่ในการกดกดไว้นะครับกดไว้ ทีนี้ mix ตัวนี้นี่ ให้เลื่อนขึ้นไปร้อยเลยครับเลื่อนไปร้อยเลยเลื่อนขึ้นไปร้อยเลย แล้ว gain ผมจะยังไม่แนะนำนะครับผมแนะนำตรงนี้ก่อน ถ้าเป็นดนตรีทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นชุดกลองอะไรพวกนี้ก็ เลื่อนหลั่นลงมาตามลำดับนะครับชุดกลองก็อยู่ประมาณ ยี่สิบประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าอะไรประมาณนี้นะครับประสบการณ์ที่ผมปรับมานะครับอยู่ประมาณนี้ แต่ ตัวเจ้าโฮนี่ เราจะให้เท่าไหร่นะครับ ถ้าดนตรีพื้นๆพวกนี้ผมจะให้เอาค้างอยู่ประมาณห้าสิบนะห้าสิบมันก็อยู่ที่ชิ้นดนตรีด้วยนะครับถ้าเราเล่นดนตรีสดยิ่ง เราต้องละเอียดละเอียดอ่อนกับเขาด้วยนะครับ โฮอยู่ตรงกลางนี้ให้เขาค้างเท่าไหร่นะครับหางเสียงนี่ที่ผมแนะนำให้มิกกี้นะครับ หางเสียงปรับเท่าไหร่นะครับ attack ปรับเท่าไหร่ดนตรีทั่วไปอยู่สี่สิบนะครับถ้าเป็นชุดกลองอะไรพวกนี้เหลือยี่สิบหรือสามสิบอะไรประมาณนี้นะครับกีตาร์ก็สามสิบ สามสิบห้าอะไรประมาณนี้นะครับ release ล่ะ เราจะปรับยังไงเราดูตรงนี้ครับเนี่ยปรับตรงนี้ดูตรงนี้ สองเท่านะครับเวลาเราปรับสมมุติว่าสี่สิบเราต้องเพิ่มขึ้นไปสองเท่านะครับจำไว้นะครับต้องสองเท่า สมมุติว่า ตรงนี้มันสี่สิบเนี่ย สี่สิบเอาเพิ่มขึ้นไปสองเท่าครับสองเท่าเพิ่มขึ้นไปเลย คูณกันไปครับสี่ สามสิบสองนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับจะพอดีเลยนะครับจะพอดีเลย แต่ที่ผมขึ้นเจ็ดสิบสองเมื่อกี้ผมผมให้ดูตรง ตรงที่เขา master ระหว่าง สัญญาณ in กับสัญญาณ out มันออกเฉยๆนะครับ ว่ามัน smooth กันไหมนะครับ แล้วก็ฟังเสียงเขาด้วยนะครับ ว่าเสียงเขา smooth ไหมนะครับ อ่ะทีนี้ มาตรง gain นะครับ ตรง gain gain นี่ เราจะชดเชยเยอะถึง สิบ สิบแปด แบบนี้ไม่ได้นะครับ ผมย้ำนะครับไม่ได้นะครับ เราต้องดูสัญญาณเข้า ว่าเขาวิ่งมาเท่าไหร่นะครับ เราก็ชดเชย เวลาเรากดเนี่ยสัญญาณจะตกลงนะครับ สัญญาณจะตกลงมา เราก็เพิ่มชดเชย gain ขึ้นไปให้มันพอดีกับสัญญาณที่ เขาเข้ามานะครับ มันจะ เหมาะเจาะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะ เปิดให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วดูที่ผมปรับนี่นะครับว่า สัญญาณมันมัน มันจะไล่เลี่ยกันไหมนะครับ มันจะวิ่งหรือมันจะเสมอ balance กันไหมนะครับ ดูนะครับ แล้วผมจะ มาอธิบายให้พี่น้อง เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวฟังเพลงก่อนครับ ฟังเพลงก่อน
อยู่ลาดธานีเมืองไทย แดนดินถิ่นสะตอพักใหญ่ แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา ลมวอยวอย ใจล่องลอยวาเว คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด คิดเด คิดฮอดผู้บ่าวจากกันงานออก
อ่าประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็เมื่อกี้ผมก็เลื่อนภาพนะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูตรงมิกเซอร์ตัว mix ของเขานะครับ ว่า เวลาเรามาสั่งงานตรง อ่า พี ซี หรือโน้ตบุ๊กของเราหรือแม้กระทั่ง อ่าแท็บเล็ต หรือมือถือเรานะครับ ว่าเขาสั่งงานเวลาเราสั่งงานไปเนี่ยมันตรงกันไหมนะครับ ตรงเป๊ะนะครับ ตรงเป๊ะนะครับ ให้จำดูตรงหน้าจอนะครับอาจจะไกลหน่อยนะครับ หน้าจออาจจะไกลหน่อยดูหน้าจอแล้วผมจะเปลี่ยนภาพให้ดูตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงที่ผม ปรับค่าไว้ตรงนี้นะครับ ค่าไว้ตรงนี้เนี่ย เหมือนกันเป๊ะนะครับ เหมือนกันเป๊ะนะครับ ดูตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะเมื่อกี้หน้าจอก็เหมือนกันนะครับเขาสั่งงานเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ที่ผมปรับเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมฮะสัญญาณเขาวิ่ง เขาจะวิ่งเสมอกันนะครับ เสมอกันในการชดเชยเกณฑ์นะครับ หนึ่ง ผมจะสรุปนะครับให้ฟังอีกรอบนะครับหนึ่ง threshold ปรับค่าเท่าไหร่ ตรงนี้อย่ามองตัวเลขนะครับ ให้ดูสัญญาณนะครับว่าเรากดลงมาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ มาจัดการ ratio ratio ก็คือเราจะกดสัญญาณเขาเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้ว mix ให้ขึ้นเป็นร้อยไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มา Attack นะครับ Attack น้อยเกินไปก็เสียงก็ไม่มีพลังนะครับ เสียงจะหนาจะอ้วนอยู่ที่ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ตัวนี้เทคนิคพิเศษนะครับ แนะนำให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เสียงจะหนาจะอ้วนอยู่ที่ตัวนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ปรับมากเกินไปก็ เสียงก็จะออกเป็นเพี้ยนนะครับ ถ้าปรับน้อยเกินไปมันก็ ไม่พอดีนะครับ ต้องปรับให้พอดีนะครับ ตามที่ผมแนะนำให้นะครับโฮ เสียงดนตรีทั่วไปให้อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเสียงกลองเสียงอะไรให้ผมแนะนำให้อยู่ประมาณ ให้มันให้มันวิ่งไวนะครับ แต่ถ้าเราขึ้นโฮมากๆเนี่ย มันจะค้างอยู่แล้วมันจะยาวครับ มันจะยาว เวลาตีเสียงตีพวกกลองพวก snare อะไรพวกนี้มันจะไม่ทันกันนะครับ พวกทอมอะไรพวกนี้มันจะไม่ทัน เราก็ลดลงมาหน่อยๆนะครับพอให้มัน ให้มัน สมมติว่าตีโป๊ะอย่างนี้ให้มันโป๊ะมันหายไปเลยนะครับ แต่ถ้าเราขึ้นโฮมากมันตีโป๊ะแบบนี้เสียงมันจะแบบมันจะอ้วนขึ้นมาอีก เสียงมันจะกระพือขึ้นมาอีกนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เนี่ย แต่ถ้าเป็นดนตรีเนี่ยผมจะอยู่ห้าสิบนะครับเนี่ยดนตรีดนตรีทั่วไปฟังเพลงทั่วไปอยู่ห้าสิบพอดีนะครับ เพราะมันจะมีมันจะรวมทั้งหมดนะครับ มันจะรวมทั้งหมดทั้งเสียงคนลงคนร้องอะไรเอ่ยประมาณนี้นะครับ มันรวมทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเราปรับดนตรีสดจริง ๆ หรือเราแยกลายประมาณนี้นะครับ ให้ตั้งชิ้นดนตรีนะครับ สมมติว่าช่องที่หนึ่งเนี่ยกระเดื่อง snare นะครับ hi-hat tom overhead อะไรพวกนี้เนี่ยก็มาจัดการแบบนี้นะครับ ต้องให้เยอะนะครับ ไม่ต้องให้เยอะ แต่ถ้าเป็นเสียงร้องก็นั่นแหละฮะ เสียงร้องเนี่ยเวลายิ่งตะโกนนะครับ ถ้าเราไม่ตั้งนี่มันจะหายเสียงจะวูบวาบมันจะหายไปนะครับ เราตั้ง ขึ้นสูงๆหน่อยนะครับพวกเสียงร้องอะไรนะครับ หางเสียงจำไว้นะครับ หางเสียง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ millisecond เนี่ยให้ท่านจำไว้นะครับว่าท่านตั้ง attack เท่าไหร่ ถ้าท่านตั้งท่านตั้งเอ่อโทษทีนะฮะ ถ้าท่านตั้งสมมติท่านตั้ง attack อยู่ที่ ยี่สิบ millisecond นะครับ ท่านบวกสองเข้าไปเลยครับ บวกสองเข้าไปคูณสองเข้าไปนะครับ ก็ สมมุติ ยี่สิบ คูณสองเข้าไปสองขึ้นเป็นสองเท่านะครับ ก็เป็นหกสิบนะครับถ้าท่านถ้าท่านตั้งเป็นร้อยก็เป็นสามร้อยอะไรประมาณนี้นะครับ นี่แหละก็ เป็นเทคนิคนะครับในการ ใช้งานคอมเพรสเซอร์ว่าเขาใช้กันยังไงนะครับ รวมทั้งถึง Sound Engineer ที่เขาใช้นะครับ เขาก็ใช้แบบนี้นะครับ ทำไม Sound Engineer ถึงไม่เร่ง เสียง gain ให้เยอะนะครับ ทำไมเขาถึงเน้นละเอียดเรื่องเสียงเขาไม่ให้เกินเขาไม่ให้ peak เพราะอะไร เพราะเหตุนี้นะครับ ยิ่งเป็น Sound Engineer ยิ่งหนักใจนะครับ เรื่องความปวดหัวในเรื่องเสียงนะครับ เขาจะคอยคอยคอยคุมทั้งหมดนะครับ แล้วเทคนิค ที่เขาจะให้เสียง smooth อะไรประมาณนี้นะครับ เขาตั้ง gain อะไรทั้งหมดนะครับ gain เขาตั้งเขาตั้ง ให้อยู่เสมอนะครับ ไม่ให้เกินสิบลบสิบแปดนะครับ ที่ผมแนะนำให้ เหมือนลูกทิปเหมือนกันไม่ว่าจะทำ sound font นะครับ ผมจะแนะนำว่าอย่าเกิน สิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาเพิ่ม layer เอา มันก็ดังได้นะครับ ถ้าเราเพิ่มตรง gain เยอะไปเสียงมันแตกนะครับ เพราะเหตุนี้นะครับ sound engineer เขาถึงไม่ เขาถึงไม่นิยมที่จะมาเร่ง gain เยอะนะครับ เขาจะตั้งไว้ศูนย์ศูนย์หมดนะครับ ที่เขาเขา sound check เนี่ย เขาจะตั้ง สไลด์ไว้ศูนย์หมดนะครับ แล้วมาตั้ง gain ให้ให้ได้นะครับ แล้วเขามาจากการคอมเพรสเซอร์นะครับ ตัวไหนที่มันไม่ค่อยดังนะครับ เขาก็จะชดเชย gain ขึ้นไปให้มัน smooth ให้มันพอดีนะครับ แล้วงานดนตรีที่เขาทำงานกลางแจ้งงานใหญ่เนี่ยมันจะออกมาเป๊ะมากนะครับ เสียง พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสามารถนำเอาสูตรและเทคนิคที่ผมแนะนำให้วันนี้นำไปใช้กับเครื่องเสียงของท่านได้นะครับ หรือนำไปประกอบกับกิจการของท่านได้นะครับ วันนี้ ผมขวัญชัยซาวด์นะครับ ต้องขอจากลาพี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ผม ขวัญชัยซาวด์นะครับ ต้องขอลาพี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อนนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ